ข้าวจี่ก็บ่ร่วงพอร่วงปุ๊บคนขายข้าวจี่กับคนเห็นย่างสวนกัน
เก็บ อุปกรณ์
แม่น
ไม่มีหรอกครับ
แต่ถามว่าพอเราไปฮอดหม่องเฮ็ดงานปุ๊บ
ไม่มี ข้อสรุปและ
เราเล่านั่นบ่บัดนี้
สรุปการดำเนินโครงการ
เรามื้อเช้าไปสตาร์ทรถแม่นบ่เราซื้อข้าวจี่ปุ๊บเราก็ออกเข้าการกีฬาไปหาเลย
อ๋อ
จนไปขับรถวนไปวนรถเจ้าของมาจอดบัดทีนี้
ดูตัวอย่างเขา อ่ะเขียนเลยเนาะหรือว่าอันนี้แหละ
สิไปเฮ็ดงานแล้วจกสิจกขึ้นมาเบิ่งว่าจักโมงแล้วจักนาทีแล้ว
อันนี้เหรอ ใช่อันนี้ป่ะ
จึงรู้ว่าเจ้าของลืมโทรศัพท์คิดว่าลืมอยู่ห้อง
โอ้เยอะมากเลยเนี่ยที่หนูบอกพี่อ่ะ
โทรแล้วอีหยังแล้วก็บ่ดังบ่หยัง
ถ้าหนูพิมพ์ใช่ไหม
ฮะบ่
หนูจะลากอย่างนี้
แล้วมื้อ
แล้วหนูก็จะคัดลอกอย่างนี้ใช่ป่ะ
นี้กลายเป็นโทรศัพท์อ่ะปกติสิเปิดเสียงเด้
แล้วหนูก็ไปวางตึ้ง
มื้อนี้กูปิดเสียงกูยังบ่เปิดด้วย
เนี่ย อ่ะหนูทำให้ดูก่อน
เอาล่ะค่ะ
อ่า
มันหล่นอยู่ในห้องบ่
พลิก
เนี่ย
พลิกเมื่อยพลิกแล้วพลิก
แล้วหนูเอามาวางอย่างเงี้ยเห็นไหม
ห้องโทรศัพท์ พลิกแล้วที่นุ่งที่นอนสลัด
มันก็ไปปริ้นออก
ลั่นรองถอดรองเท้า
ของเราเป็น auto เนาะมันไป
ไม่ต้องมาพิมพ์ใช่ไหม
อืมมาทั้งแถบเสียงเห็นไหม
มันหาพิกัดบ่ได้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าของ
ก็เลยบอกพี่ว่าเนี่ย
หรือว่าเราจะส่งมาให้พี่
เราไปเฮ็ดอยู่ มันก็ยังพอสิหาพิกัดให้ได้อยู่
แล้วพี่ไปปริ้นเอาแล้วพี่ก็มาลอกเอา
เนี่ยแล้วเราคิดว่า
ฮะ
ไม่ต้องเสียหลายรอบปะวะ
เรา ร้านข้าวจี่กับหมองมอไซค์เราสงสัยแต่ตรงนี้แล้ว
เขาให้เขียนเป็นลายมือเหรอ
ได้ไปขอ
อืม
อืม
ให้พี่ออยเปิดให้เบิ่งดูเราอะถ้าบ่มีแล้วก็นั่นแหละถือว่า
ก็เขียนไปแล้วล่ะ
จักสิมองได้แล้วเราว่า
เออแต่ถามว่า
อ่ะเขียนเลย
มาเลี้ยวใจ
ในบ้านเนี่
เมื่อยเด็ก
มันสิหลายเวลา
ยคือข้างล่างเนี่ยข้างล่างเราเนี่ยไม่ร่วง
ไม่ร่วง
ก็ต้องหนึ่งหน้าเนี่ย
แน่นอน
ข้าวจี่ก็บ่ร่วง
เออ
เขียนให้หน่อยดิ
แมน
โอ้โหไม่เอาไม่มือ
นั่นก็คือ
พี่ก็เขียนวันละนิดวันละหน่อย
ดูแล้วยังไงก็ไม่ร่วง
บ่ร่วง
เขียนอะไรเยอะแยะ
เพิ่นสิจกขึ้นมาเบิ่งเวลาเพื่อสิไปกูลืมโทรศัพท์ว่าซั่นกลับมาอีกนะตัวเจ้าของกลับมาอีกกลับมาขี่ไปหาเมียอีกเบิ่งในรถอีก
แต่ถ้ารู้ว่ามันร่วงหม้องใดเท่านั้น
เฮาหัวร่วงเลย
หัวจะปวดโดนน้องดุ
แต่เราว่าลองจะเอาเบอร์ผัวเจ้ามาลองให้ข่อยโทรมาดูล่ะ
สวัสดีค่ะพี่แทนสวัสดีป๊าป๊านะคะ
เบอร์ผู้อื่นก็หาแปลกๆ
ขึ้นบ่อยเนาะช่วงนี้ อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะพ่อไม่ต้องเข้ามาก็ได้
ส่งข้อความไปดิ ในไลน์ในนั้นมันมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าหนูไม่ค่อยมีคลิปลง
เขาสิปลดล็อกเลยบ่ซั่นน่ะ
เดี๋ยวมันก็ไม่ค่อยว่างแล้วครับพ่อค่ะ
ก็คือนั่นเราบอก
062
โดนน้องดุ
484
4
1819
8 4 1 8
819
1 9
เนี่ย
ไหน
ได้แต่ส่งใบอันนั้นไปให้เบิ่งซื่อๆขอโทษด้วย
ส่งข้อความไปถ้าเกิดว่าเราส่งไลน์ไปถ้าเกิดว่าใครเก็บได้เหมือนมันฟืบขึ้นไปแล้วเป็นให้เราเห็นอย่างนั้น
โอ้ เอาหัวข้อแบบไหนก่อน พี่ต้องใส่ข้างบนนี้ก่อนเหรอ
ไม่ต้องไม่เขียนเหตุแผน การโปรยทาน
หมู่
คือการทำทานอย่างหนึ่งอะไรอย่าง
หมู่เฮ็ดบอกเฮ็ดงานก็โทรเบิดพ่อบ้าน
เอาแค่
เงี้ย
แม่บ้านซอยโทรเบิดบ่มีเวลา
ตรงนี้เลย
อันหนึ่ง
ไป
อืม
ที่มาและความสำคัญ
การโปรยทานคือด้วยไหม
การโปรยทานเป็นการ
มันเหมือน
ตรง
ทาน
กับทุก
นี้
อย่าง
คนเหมือนจะ
เอาไหม
อันนี้ไม่ต้องเอาเลย
เก็บได้ไม่งั้นก็ต้องหลงวางไว้อะไรแถวอื่นอะไร
จะไปคือให้อย่างอยู่
คนมีแต่บอกว่าหล่นวางไว้เปล่าแล้วก็มั่นใจว่า
เป็นการทำงานอย่างหนึ่ง
พอเราอ่านไลน์ข่อยก่อนออกจากห้องแล้วเราก็หยิบใส่เป๋าเลยเพื่อว่าเรามั่นใจออกจากห้อง
การโปรยทานเป็นการทำ ทานอย่าง
แล้วเรามั่นใจว่าเรา
พี่
อืม
ในของบ่มีแน่นอน
ถ้าไม่อยากให้มันเยอะ
ยิบใส่
เขียนตรงนี้
อืม
เขียนอันนี้ต้องเขียนข้างบน
เนี่ย
มันจะได้
แต่แกไปร่วมที่ไหนกันอีกทีหนึ่ง
หายไปอีกบรรทัดหนึ่ง
นั่นแหละคิดว่าทางไปแล้วแหละติดหม่องใดแค่นั้น
เออ ถ้าถามว่ากับถามว่ามันโอโปมัน
<laughs> เพราะว่าพวกเขาไม่เคยเขียนข้างบน
เอาง่ายใส่ง่ายอยู่
เอาง่าย
เออ
แต่
นี่ยังบ่20กว่าแล้วมันมีคนยางมายังบ่มีผู้ใดใส่นั่นเลยนี่
บ่มีดอกบ่มีผู้ใดก้มจะคนถ้าเห็นถึงร่วงนี่เขาก็เห็นในตัวเนี่ย
เออ แม่น
เห็น
เอากี่หน้า
นี่คือกลับมาใหม่แล้ว
จะได้สอนทำ โปรยทาน
กลับมาใหม่อีกรอบแล้วยังไม่เห็นเลยนะมาจอดที่เดิมด้วยซ้ำ
กลับมาใหม่
ไม่งั้นจะรั่วนะ
อันนี้คือกลับมาเบิ่ง
ยังไงวะไม่เข้าใจ
ครับผมจ้า
มักนิยมโปรยทานตามงานบวชและงานศพเขียนตามเขาเลย
เป็นงาน
จริงเหรอ
มันอ่านไม่ทัน
ขอบคุณจ้าพี่อ๋อย
ไปดูไปดูจ้าจ้าจ้า
มักนิยม
ไปดูค่ะ ถ้า VIP ไปดูค่ะ
โปรยทาน
มันไม่ต้องเดินขึ้นบันไดสูง น้องจะไปดูไม่ใช่เหรอ
ตามงานบวช และงานศพ
อ๋อน้องเอาบัตรยืนไป เออ
สมัยก่อนจะนิยม โปรยเป็นเหรียญเงิน
หืม
นิยมโปรย
โปรยเป็นเหรียญ
อืม พี่ให้ลูกพี่ขึ้นไปดูแทนได้ไหม
1 บาท
ฮัลโหล
เดี๋ยวนะ
อืม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอยู่ในลิฟต์
ซึ่งเมื่อโปรยลงมาแล้ว
อยู่ในลิฟต์ ไปดูคอนเสิร์ตไหม
คอนเสิร์ตอะไรนะ
เอ็นไฮเทนเนี่ย
ไม่รู้จัก
โอ้ย ไม่ทันไป
<laughs> รู้จักเหรอ
เอ็นไฮเทนเนี่ย รู้สึกว่าก็คือเขาได้บัตรมาแล้วก็คือเขา
จบยัง
กิดถามแม่ว่าจะไปดูคอนเสิร์ตไหมให้แม่ไปดู
สมัยก่อน
คู่กับน้องอีกคนนึง มันวัยรุ่น
ก็มาวงอะไร
โปรย นายโปรยลงมาแล้วแล้วยังไงต่อ
ก็ลูกก็ search เข้าไปดูเอ็นไฮเทน
นี่ ผู้หญิงอยู่นี่
ทำให้ผู้รอรับ
เอาแม่มาฝึกพี่เขา ทำเหรียญ
โอ้ยไม่ต้องถึงฝีมือแม่แล้ว
ไม่ขี้มือสองคนไง
เอาแค่ แต่กลายเป็นหยุมหัวกันแทน
<laughs> ยุ้มหัวกันแทน ใครกินทุเรียนวะ
แม่ก็ว่างั้นแหละไม่ได้กินทุเรียนแม่ถึงถามว่าไอ้นั่นหรือเปล่า
กลิ่นอย่างแรงเลยนะ
ทำไอ้ลูกตาลทิ้งหรือยัง
ทิ้งแล้วแม่เมื่อวานมันเหม็นมาก หนูบอกเลยว่าหลงเธอไปทิ้งเธอไปนั่งดมมาละ
มันสุกนะมันสุกแล้วมันก็นั่นนะ
หรือหาเจอก็เก็บรวมกับเงินเดิมอ๋อ
ไหน
เนี่ย
เอาอีลงแม่จบแล้วลูก
ไม่ต้องเอา
ไม่ต้องเอาเลยนะ
ไม่ต้องเอา
มันมาแล้วอ่ะ
ไหนที่หาอะไร ทำให้รู้ว่าการ
จบแล้ว มันไม่เจอหรอกมันไม่ได้
ผู้รอรับหาไม่เจอ
ไหนแกเขียนตรงไหน
ร่วงแถวนี้
ก็
แกบอกว่าคิดว่ามันน่าจะร่วง
นี่ไง
ซึ่งเมื่อ
หน้าบ้าน
ผู้รอรับหาไม่เจอ
โปรยลงมาแล้วทำให้ผู้รอรับหาเจอ
หรือหาเจอก็เก็บรวมกัน รวมกับเงินเดิมของตัวเองจนได้รู้ว่าเหรียญโปรยทานคือเหรียญ ใน
เหรียญไหน
เหรียญในปัจจุบัน
ไหน
ไหน
อุ้ยยังจะในอีกนะ บอกว่าไหนยังจะในอีก
คืออะไร
แม่โดนน้องดุทุกวันเลย
ไม่ใช่แค่พี่แม่ยังโดนเลย
นะ
อันนี้ดูไม่รอดเลย
พิมพ์ไปเลย
แม่มันดูไม่รอดเลยที่มาแล้วความสำคัญ
อะไร
ที่มาแล้วความสำคัญของเหรียญโปรยทานอ่ะ แม่อ่านแล้วแม่ก็รอดไหม
โอ้ยตัวหนังสือน้อยโพด
เอามันขยายบ่ได้อะคอมมันใหญ่ซำนี่
อืมลิ การโปรยทานเป็นการทำทานอย่างหนึ่ง
อ่า
อ่านดิ
เอา
ไหน
อ่านให้แม่ฟังดิ
การโปรยทานเป็นการทำทานอย่างหนึ่ง มักนิยมโปรยทานตามงานบวชและงานศพ สมัยก่อนจะนิยมโปรยเป็นเหรียญเงิน ส่วนมากจะนิยมใช้ เหรียญ1 บาท ซึ่งเมื่อโปรยลงมาแล้วทำให้ผู้รอรับหาไม่เจอ หรือหาเจอก็เก็บรวมกับเงินเดิมของตัวเองจนไม่รู้ว่าเหรียญโปรยทานคือเหรียญไหน เนี่ยแค่ตรงนี้มันก็น่าไม่รอดแล้ว มันคือที่มาแล้วความสำคัญ
คือให้รู้ว่าความสำคัญว่าเงินโปรยทานกับเงินที่เราใช้ปัจจุบันอะเอามารวมกันเราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนมันเป็นเงินเหรียญที่ระลึกก็เลยมีการทำแบบนี้ขึ้นมาให้รู้ว่ามันเป็น
ทำให้มันเป็นสีสันแล้วก็มันเป็นการแบบ
เป็นที่ระลึกได้ใช่ไหมแม่
คือทำทาน
อืม
นี่ก็คือส่วนมากบางคนถ้าเกิดว่าเขาไม่เก็บอย่างคนอื่นเขาก็จะเก็บไปเอาไปนั่นใช่ไหม
อืม
แต่ก็คือบางคนเขาก็จะเก็บไป
เป็นที่ระลึก
ที่ละ
อ๋อ
อืมเขียนไปเลย
เหมือนแม่ก็คือถ้าเกิดว่านั่นมาปุ๊บแม่ก็หยิบเอาของเขาแค่อันสองอัน
เอาไปเป็นที่ระลึกด้วย
เก็บมาปุ๊บแล้วก็เราอาจจะไปทำบุญต่อเขาเรียกว่าก็คือทำบุญทำทาน อ่า
อ๋อ อืม
จนไม่รู้ว่าเหรียญ
นั่นแหละ
อ่านให้หน่อย
ถึงใดระบุ
เหรียญโปรยทานคือเหรียญ
เหรียญไหนไม่ใช่เหรียญในอีกนะ
รู้ว่า
ก็ตัดออกตรงส่วนที่ว่าก็คือมันเป็น นิยมเป็นเหรียญบาทคือถ้าเกิดเป็นเหรียญห้าเหรียญอะไรก็คือโยนมาใส่หัวคนอื่นเขาก็มีการบาดเจ็บเป็นเหรียญบาทเบาๆเออ
คือเหรียญ
เหรียญไหน
คือเอาแค่ไม่ต้องเอาไปถึงเหรียญบาทเลยเอาแค่นี้คือ
มันเยอะมากแม่เขาให้เขียนเนี่ย เขาไม่ให้แค่บรรทัดเดียวหรอก
ใช่แต่ก็คือ
อย่างน้อยก็ต้อง10
เอาเลื่อนไม่ได้อีกเลื่อนไม่ได้
อย่างน้อยก็
ปัจจุบันจึง
อีกตัวนี้ต้อง
เลื่อนอะไรไม่ได้อะไรนี่เมาส์อยู่นี่คุณแม
แก้ไขด้วยการ เออ่นี่แบบนี้พี่เคยทำนี่
โอ้ย มันไง
<laughs> เฮ้ยก็เคยอีดีเนาะนี่
แม่เขาเคยทำอันนี้
แม่หนูเคยทำอันนี้
แบบนั้นเขาไม่ทำกัน
เขาเคยทำอันนี้แต่อันที่เราจะสอนเขาคืออันนั้น
เออ เออ
อืม ก็เขียนไปเลยนะเขียนไปเลย ถ้าอาจารย์เขาอ่านแล้วอาจารย์บอกเอามาทำไมเขาไม่ตัดออก
ปัจจุบันจึงแก้ไขด้วยการห่อเหรียญด้วยผ้า
อืม
เหรอ
กระดาษหรือริบบิ้น
อ่ากระดาษหรือริบบิ้น
อืม
เราก็ตัดไอ้ตรงที่1 บาทนั้นออกก็ใส่ในกระเป๋าแล้วแยกไม่ออกอะไรประมาณนั้น เก็บไปเป็นที่ระลึกเก็บไปทำบุญทำทานต่อ
อ่า
แล้วเราก็เอาผสมกันก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องลอกเข้ามาทั้งหมดหรอก
ใช่ก็ให้พี่เขาลอกหมดก่อนแล้วค่อยไปอีกเว็บนึงไงก็ค่อยเขียนกันที <laughs> ก็ถึงหนูถึงบอกไงว่ามันจำเป็นต้องเขียนอะไร
อ่ะ อ๋อ ความหมายมันไม่จำเป็นต้อง ขนาดนั้น สองสามบรรทัดอาจารย์ไม่เข้าใจเหรอ ไม่จำเป็นต้องเป็นสามหน้า
อ๋อ
เนาะแม่เนาะ
เขาเขาบอกว่ามันไม่ได้ หนูเคยเขียนละสองสามบรรทัดอะ เขียนไปเลย
มันเป็นการนำเงินที่แบบประเภทแบบที่ไม่ใช่แบบ เหมือนกับว่าถ้าจะเอาเงินมาร่วมเลย
อืม
เออ
เฮ้ยเหนื่อยนะ
มันลักษณะยังไงเหมือนกับเป็นการ
เออ
ให้ญาติพี่น้องมารวม เหมือนกับสามัคคีกันในงานต่างๆ
อันนี้
ค่ะ
ในงานต่างๆที่มีบวชที่มี
ชิลกว่าเยอะ
อะไรนะ
อันนี้ชิลกว่าเยอะ
ขนาดขนาดชอบ
ที่ไปเรียนมหาลัย
ยังขนาดนี้เลย
ชิลแม่อ้อ
เหรียญโปรยทานจะไม่ยุ่งกว่านี้อีกหรอ
แม่
โวยทาน
<laughs> แม่หนูเอาตรงนี้ให้รอดก่อน
แม่ยังบ่น แม่ยังบ่นยังไม่ถึงเนี่ย
ไหนล่ะพี่ลืมมองที่เขียนอ่ะ
อะไร
เพื่อให้มองเห็นง่ายๆจนกลายเป็นธุรกิจ
อะ เธอมาอ่านยังมีเวลามึงเหรอ พร้อมอะไรน่ะพร้อมอะไร
เพราะมันอะไรวะ
พร้อมกับทำเป็นรูปต่างๆหรือเปล่า
เออ
เออ รูปร่างต่างๆเออ
รูปร่างเหรอ
จนกลายเป็นธุรกิจ ทำรายได้ ได้อีก แล้วก็ได้อีก แล้วก็เหรียญโปรยทานงานบวชงานบุญงานมงคล
อืมอะไรอ่ะ เขียนมันวักตรงนี้
เขียนต่อไปสิจ้าเขียนต่อไปสิจ้า เขียนตัวน้อยเกินไง วันนี้มันได้ครึ่งหน้าแล้ว
เหรอ
เออถ้าหนูเขียนวันนี้ไปถึงครึ่งหน้าวะ
อืม
อ่า งานบุญ
งานบวชงานบุญ
อ่า แล้วก็งานมงคล จะนิยมใช้เป็นสีสันสดใส สันสดใส ส่วนเหรียญโปรยทานงานศพ เหรียญโปรยทานงานศพ จะนิยมใช้สีขาว ที่จะสีทำเฮอะอะไร มันคนละมันคนละคำกันอยู่แล้ว <laughs> สีดำ เป็นหลัก แต่ก็มีบางงานที่ เจ้าภาพชอบสีสดใส สามารถใช้สีได้ เหรียญโปรยทาน
อืมผิดอ่ะ
เอาก็ลบตัวเนาะ นี้รวมกันก็หก
อ่านแล้ว
ที่เก็บมาได้ บางคนก็เอามาบูชาพระ เหรียญนั้น เพราะทุกวัน
เดี๋ยวไม่ทันเอามาบูชา
พระ
พระ
อือฮะ ทุกวัน เพราะเชื่อว่า เพราะเชื่อว่า จะทำให้ค้าขายร่ำรวย หรือบางคนนำไปบริจาค หรือบางคนนำไปบริจาค ทำบุญให้กับวัด ก็ได้กุศลอีกต่อหนึ่ง จบ
ก็
ก็ได้บุญกุศลอีกต่อหนึ่ง โอเคจบ แค่นี้ก็พอแล้วมั้งนี่ก็เยอะแล้ว
โอ้ ย ขอบเขต
ไหน ขอบเขตของโครงงาน ขอบเขตของโครงงาน
ประโยชน์ ประโยชน์อ่ะ
ทราบว่าประโยชน์คาดว่าจะได้
นี่ไงนี่ไงประโยชน์ลึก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 
ไหน
ไหนวะเมื่อกี้แวบๆอ่ะ
มีเด้อ ประโยชน์คาดว่าจะรวยเลยรวยเลย รวยเลย นี่ประโยชน์
ปวดคอ
นี่ถามมีเนี่ย ประโยชน์ในการทำเหรียญโบราณ
อืม
ประโยชน์ อืม ฮะ ประโยชน์
สรุป
มันมีสรุปแบบใช่ไหม
ใช่พี่เห็นแวบ
เออ
ขอด้วยขวดหนึ่ง
มันพอใส่ได้หลังสุดเลย นี่ไง ผลการดำเนินเออไม่ใช่
ขวดซีผมก็มีนะ
ๆนี่
สรุปการดำเนินงานโครงการหน้าย่ออธิบาย
ทุก 5C แม่งยังไม่เสร็จเลย
ที่แผนที่ตั้งไว้
ไหนวะ
อ๋อ
เลยแล้วต้องทำตัวเหมือนเพื่อน
อันนี้ไงที่เราเข้าไปดู
ฮะ
เห็นซีอะ
อันนี้แหละเราเข้าไป
เออ
ลอกอันไหนอ่ะ
เลย
ประโยชน์ของเหรียญโปรยทานเหรอ
เนาะ
ไหน
ในใช้เป็นการสื่อในการให้ทาน
เดี๋ยวหาไม่เจอ
เอา
นี่เหรอ
เออแป๊บนึงไม่อ่านเฉยๆไม่ได้อ่านให้เขียน
ขอเนี่ย
สรุป
การสรุป เป็น
ต้องเตรียมเงินเท่า
นี่ไง
สัญลักษณ์ของ
ไหร่นะพี่สองสาม
ประโยชน์
การให้ทาน อ๋อประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ
พอเหรอมันต้องใช้กี่ตัวไอตัวเวล5
ประโยชน์ที่คาดว่าประโยชน์ของเหรียญโปรยทาน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ
เออแบบเป็นระบอด
อันนี้ปะ เป็นสัญลักษณ์ของการให้ทานการแบ่งปันและอุทิศส่วนบุญ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนี่ไงอันนี้
กดบอดได้
เอากับบบอกล่ะ
เขียน
บอกอยู่ผู้เดียวเนาะใครสิไปหู
เขียนสะอู้จักรเลดอย่าง
มันมีหนึ่งสองสามอ่ะ
แล้วก็เขียนอันนี้แหละเป็นการเป็นสัญลักษณ์ของการให้ทานการแบ่งปันและอุทิศส่วนกุศลอันนี้ข้อหนึ่ง
ผมว่าต้องหาง่ายเลยนะ
แล้วข้อสองค่อยหา
ในข้อหนึ่งคือ
นี่ อันฟ้าฟ้า
เป็นสัญลักษณ์อะนะ
อืม
ต้องไปนั่งย่อยของยูนิคนะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ
เป็นสัญลักษณ์ อ่าน ของการนั่นอย่าง
ของการให้ ทานโอ้ย
จ๋า
การแบ่งปัน ตอนเด็กหน่อยมั้ง
เออ
เป็นบัตรเลยอะ
และการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลโอ้ แน่นอน อ่านแล้วก็
เอา พี่เจยังมีบัตรใส่อีกเหรอโอ้โหสองวันที่หกแล้ว
นี่ สุดท้าย ต่อไปอันนี้
พี่ยังไม่มีใส่เป็นบัตรอีกเหรอ
การทำเหรียญโปรยทานต้อง ใช้สมาธิความละเอียดรอบคอบ ก็ประโยชน์ที่เราคาดว่าจะได้รับ
อ่านใหม่
เอ้ยต้องเขียนว่าอะไรอะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ
ฝึกสมาธิและภาษา
อืม
เนาะ ด้วย
อีกหน้าพี่เป็นเองเลย
สามารถ ไม่ใช่ดิสามารถแปลว่าต้องเขียนสามารถไหม สามารถฝึกสมาธิเออไม่ต้องไปลอกเขาขนาดนั้น
เออ
<laughs> สามารถฝึกสมาธิ และมีทักษะ
และด้วย
เออและมีทักษะ
<laughs> แล้วพี่แม็กก็จะเอาเป็นหนูทดลอง
อย่างต่อ
และความอดทนลอง อืมและความอดทน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ แล้วก็สร้างรายได้นี่แหละอันสุดท้ายสร้างรายได้แน่นอนประโยชน์ที่คาดว่า
ข้อสามเหรอ
อืม สามารถสร้างรายได้
ผมว่าอีกแล้ว
สร้างรายได้เสริมก็ได้
อาร์เมอร์สแต็ก
สามารถสร้างรายได้เสริม
มาโลอาร์เมอร์สแต็กไงพี่
สามารถสร้างรายได้เสริม และ ความสามัคคีในครอบครัวได้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ต้องในครอบครัวหรอกนอกบ้าน
แก๊สคีออนแก๊สได้อยู่นะ COT ได้เลยนะ
สามารถสร้างรายได้เสริมและนำไปจำหน่ายหรือทำเป็นของที่ระลึกได้อย่างเงี้ย
อยากกินส้มตำ
เออ สามารถสร้างรายได้เสริม
และ
และยังเป็นของที่ระลึก และนำและ
คือพี่มาทำอะไร
หรือของที่ระลึก
ลบนิ้วมือค่ะแม่
ดินสอได้เขียนดินสอเนี่ยนะ
อืมอันนี้เอาไปไว้ใส่ลูกปลา
หรือของที่ระลึกสร้างรายได้
ฟาโล
สามารถสร้างรายได้เสริม
ไอ้ตอนคำเดียวกับแบบว่าเอ้ยเอาทอร์นาโดช็อตได้ไหมแก๊สเวนเดอร์แก๊สเก้นทอร์นาโดช็อต
สามารถสร้างรายได้เสริม
ให้กับครอบครัว
และยังเออให้กับตัวเองก็ได้
ที่เกียจยิงเองแล้ว
ให้กับตัวเองและครอบครัว
อืมมันคงอาจจะไม่ถึงครอบครัวมากหรอกแค่ตัวเองก็พอ